เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานพิธีเปิดโครงการนำร่องการนำยางพารามาใช้ เพื่อปรับปรุงเพิ่มความปลอดภัยทางถนน Kick Off ซึ่งพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ มีนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายชัยวัฒน์ทองคำคูณ ปลัดกระทรวงคมนาคม นายพิศักดิ์จิตวิริยวศิน รองปลัดกระทรวงคมนาคม คณะผู้บริหารส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนเข้าร่วมในพิธี โดยมีนายวีรนันท์เพ็งจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวต้อนรับ นายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบท นายสราวุธทรงศรีวิไล อธิบดีกรมทางหลวงนายวิสิตศรีสุวรรณ รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ กล่าวรายงานโครงการ บริเวณถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 404 กิโลเมตรที่ 102+150 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีการก่อสร้างกำแพงคอนกรีตหุ้มแผ่นยางธรรมชาติ และหลักนำทางยางธรรมชาติ มาติดตั้งใช้งานจริงบนทางหลวงหมายเลข 404 กิโลเมตรที่ 102+150 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล เพื่อสร้างความปลอดภัย ลดความสูญเสียในการใช้รถใช้ถนน สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่มอบหมายให้กระทรวงคมนาคม เพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการนำยางพารามาใช้เป็นอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยทางถนน ทั้งนี้กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทได้กำหนดแผนการดำเนินโครงการในปีงบประมาณ 2563 ถึง 2565 มีเป้าหมายการผลิต RFB ระยะทาง 12,282.74 กิโลเมตร และ RGP จำนวน 163,651 ต้น โดยมีปริมาณการใช้ยางพาราจำนวน 1,007,951 ตัน สร้างรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางโดยตรง
ก็ในเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์ยางพาราเนี่ยไปแปรสภาพนะครับยางดิบไปแปรเป็น ยางแผ่น แล้วนำยางแผ่นเนี่ยไปแปรสภาพอีกทีเป็นตัวหุ้มแท่งคอนกรีตกันชนนะตามท้องถนนทั่วไป ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ได้ไปพิสูจน์มาแล้วว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ประชาชนทั่วไปถ้าเรามี rubber fender ก็คือตัวหุ้มคอนกรีตที่ทำมาจากยางแปรรูปเนี่ยก็จะลดความรุนแรงในการเกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งก็จะทำให้ความสูญเสียใน ชีวิตทรัพย์สินแล้วก็อวัยวะต่างๆเนี่ยน้อยลง แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราได้สร้างความต้องการของยางพาราทำให้เกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยสามารถที่จะมีสินค้าที่ขายได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนตั้งแต่ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้มีนโยบายให้ใช้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเห็นด้วย แล้วก็อนุมัติงบประมาณมาจำนวนหนึ่งให้ใช้ rubber fender นะครับก็คือกันชนยางเนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าราคายางเพิ่มขึ้นมาทั้งยางดิบยางแผ่นจาก3โลร้อยตอนนี้ก็เป็นโลละ61 บาทแล้ว ก็น่าจะเป็นข่าวดีเป็นสิ่งที่ดีให้กับพี่น้องชาวสวนยางทุกคน แล้วก็เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้สัญจรไปมา
Rubber Fender Barrier นะครับกับ Rubber Guide Post เนี่ยซื้อโดยตรงนะครับจากสหกรณ์นะครับไม่มีการผ่านคนกลางหรือโบรกเกอร์อะไรเลยนะครับเพราะเราต้องการให้เงินเนี่ยถึงมือเกษตรกรจริงๆนะครับ Rubber Fender เนี่ยตัวเลขนะครับจะถึงมือเกษตรกรถ้าใส่ไป100 บาทเนี่ยนะครับก็จะถึงมือเกษตรกร71 บาทคือประมาณ 71% ถ้า Rubber Guide Post เนี่ย 74% นะครับคือ100 บาทได้74 บาทซึ่งวิธีการที่เราเคยทำในอดีตเนี่ยคือการผสมทำผิวทางเนี่ย ถึงมือเกษตรกรเพียง 5.1% เท่านั้นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราสามารถที่จะเพิ่มนะครับในเรื่องของผลตอบแทนที่สู่เกษตรกรได้ถึง 14% นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนวันที่ 25 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้วันที่ 6 กันยายนประมาณสัก 10 กว่าวันเนี่ยนะฮะราคายางวันนั้นเนี่ย43 บาท วันนี้ 60 บาทแล้วนะครับขึ้นมาประมาณ 17 บาท นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราดูตัวเลขทางสถิติเนี่ยมีนัยสำคัญ